ก็มาขายค่ะมันก็จะได้ตรงนั้น
แล้วฝามันนี่ได้แยก
ไม่ต้องแยกค่ะไม่แยกค่ะไม่ได้แยกค่ะนะคะไม่แยกค่ะ เพราะว่าของไชยบุรีเรานะคะ มันขยะเยอะ เราไม่สามารถที่จะสต็อกของไว้ได้ทีเดียวขายทีเดียวนะคะเผื่อจะถึงเดือนไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนนะคะ ยิ่งเป็นหน้าฝนยิ่งลำบากนะคะค่ะ นะคะ ก็เห็นไหมคะก็จะขายได้หมดนะคะ เนี่ยพลาสติกนะคะพลาสติกเนี่ยเขาก็จะฝาหม้อฝาแม่เห็นไหมคะขายได้หมดนี่นะคะ ขายหมดรองเท้าบูทนะคะ ก็ซื้อนะคะรองเท้าบูท นะคะ ขยะทุกกองที่มาวางตรงนี้นะคะ ท่านไม่กลัวว่าไม่ต้องกลัวว่าของท่านจะหายนะคะ ทุกกองเดี๋ยวนี้นะคะ เราเจอปัญหามาว่าชาวบ้านบอกว่านายกขยะเฮียนะคะบ่เห็นถุงนั่นถุงนี่แต่เราตามให้ได้นะคะ เพียงแต่ท่านแจ้งชนิดนะคะ เพราะว่าปัญหามันจะผิดพลาดมันจะไม่ผิดพลาดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะค่ะเนาะนะคะ ขยะมันกองติดกันนะคะ เวลาเราชั่งน้ำหนักเรายกออกบางครั้งก็ลืมเอามาใส่ก็มีนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการถ่ายรูปกองขยะไว้นะคะ แต่ละกอง
อันนี้คือมาถึงก็ใช้บัตรคิว
ค่ะ
เอาบัตรคิวไว้เลย
มาถึงปุ๊บอนุกรรมการนี่เสื้อเขียวของหมู่บ้านที่เราตั้ง10 คนนี่เพิ่นจะออกมาก่อนนะคะ มาถึงเพิ่นจะมาจดเลยเจ้าหน้าที่เรายังมาไม่ถึงวางแล้วเพิ่นจะเอาบัตรคิวมาปักให้แล้วก็จดให้นะคะ ว่ามาคิวที่เท่าไหร่นะคะ อนุกรรมการแต่ละบ้านจะมาทำงานก่อนเจ้าหน้าที่นะคะ พูดง่ายๆก็มีผู้ใหญ่บ้านมีสอบตเรานี่แหละค่ะเป็นหลักนะคะ ค่ะ การทำงาน ก็จะประมาณนี้นะคะค่ะ เป็นจังไดนอค่ะเห็นแล้ว ค่ะบอกคะ อ่ะเห็นไหมคะหมู่ก็นี่ค่ะกองนี้นะคะท่านอาจจะเห็นนี่เป็นร้านค้านะคะถุงพลาสติกเห็นไหมคะถุงพลาสติกพวกนี้ไม่ต้องล้างนะคะ เนี่ยเราก็อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจนะคะ ถ้าเป็นถุงโอวัลตินเขาซื้อถุงที่ห่อข้างนอกแต่ข้างในเขาไม่ซื้อนะคะ ชาวบ้านเข้าใจเขาเก็บมาขายหมดเห็นไหมคะเนี่ยปกติแล้วมันก็จะรวมอยู่บ่อขยะใช่ไหมคะ ท่านเห็นไหมคะมันลดขยะได้เยอะนะคะเนี่ย กล่องนมเห็นไหมคะไม่มีที่ไหนซื้อนะคะมีแต่อบตไชยบุรีเรานะคะซื้อ เพราะว่ามีบริษัทมาติดต่อให้เรานะคะ ว่าเขาจะรับซื้อให้ เราก็มาซื้อให้ชาวบ้านนะคะ
แล้วถ้าสมมติตำบลท่าสองเราแบบ ดิวไม่ได้กับพวกที่ซื้อแบบนี้
ได้ค่ะเรายินดี เรายินดีค่ะนะคะ เรายินดี
ไปรับถึงที่เลยนะครับ
ค่ะจะซื้อให้นะคะจะบอกให้นะคะ บอกลูกค้าให้บอกไอ้เจ้าของร้านให้เลยนะคะ ให้ไปซื้อให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ให้ท่านทำเลยค่ะ ท่านเห็นไหมคะน้ำมันพืชนะคะชาวบ้านก็จะใส่มาแบบนี้นะคะน้ำมันเก่า
แกะสลักออกราคาหนึ่ง
ใช่ค่ะ ถ้ามีเวลาแยกนะคะได้เยอะนะคะ
ถ้าแยกมันจะได้3อย่างตัวเนี้ย
แล้ว มันเก่าเนี่ยนะคะ
นะฮะมันจะมีพลาสติกมี
ตัวนายกเองจะเอาไปขายอีกร้านหนึ่งนะคะ
ฝามันแล้วก็มีพลาสติกใสครับ
เราจะได้เอาไม่เอาไปขายเราเข้ามาซื้อถึงที่
แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ค่อยแยกมา เราก็ตีรวม
พอตกเย็นมาบ้านไหนมีน้ำมันเก่าเราก็จะบอก
ราคาก็ drop ลงหน่อยนะครับ
เครื่องตัวเครื่องเลยครับเครื่องตัวเครื่อง
เจ้าหน้าที่ของเราว่า ขายขึ้นรถไปแล้วน้ำมันเก่าก็ไปเก็บอบตเรา
ใช่ครับ คือเราต้องประชาสัมพันธ์ให้เขาแยกออกมาให้ชัดเจน
นะคะถึงรอบวันซื้อก็จะโทรหานายกว่ามีน้ำมันพืชเก่าไหม เขาก็มาซื้อ เขาก็ไปทำไบโอดีเซลหรือเปล่า
ครับประมาณนะครับหลากหลายครับ
ประมาณนั้นนะคะ
ไปสกัดแม่ครับไปสกัดแม่น้ำมันนี่
ค่ะแม่ ราคาสูงนะคะ ถ้าน้ำมันพืชช่วงไหนน้ำมันพืชราคาสูงๆตัวนี้ก็สูงเหมือนกัน นะคะน้ำมันเก่า
สุดแย่ครับ
นะคะ
มัน
ใช่ค่ะ
สูงเนาะ
พัดลมนี่เขาจะซื้อเป็นเครื่องนะคะพัดลมซื้อเป็นเครื่อง อันโบมีอย่างกระยาขอแต่มอเตอร์นี่ยังเขาก็ซื้อเป็นเครื่องนึง เครื่องละนะคะ ขอแต่มอเตอร์นะคะดีมอเตอร์ยังเหลือเขาก็ซื้อเป็นเครื่องนะคะค่ะ อันนี้เห็นไหมคะกล่องนมกล่องนึงนะคะรีบเริ่มเอามาขายกันแล้วนะคะกล่องนมนี่เราเริ่มซื้อได้ประมาณ3 เดือนนะคะ3-4 เดือนแล้วนะคะ
นมโรงเรียนนะครับ
ขายได้หมดนะคะท่านเห็นไหมคะกระดงกระดาษเนี่ยนะคะแต่ก่อนชาวบ้านไม่เข้าใจนะคะนี่ก็จะไปจุดไฟทิ้งเผาไฟทิ้งนะคะเดี๋ยวนี้ขายได้หมดนะคะเป็นกระดาษรวมนะคะตัวนี้กระดาษมีด้วยกันอยู่3ชนิดนะคะ1มีกระดาษรวมนะคะ2มีกระดาษ แข็งกระดาษแข็งก็คือลังกระดาษนะคะที่เป็นรูโหแบบนี้นะคะสังเกตง่ายๆนะคะเนี่ยเป็นกระดาษแข็งนะคะ3นะคะเป็นกระดาษขาวดำคือกระดาษ A4 นะคะ ตัวนั้นราคาจะสูงค่ะอันสมมติเขียนลูกๆหลานๆเรานี่นะคะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจก็จะไปจุดไฟที่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้เก็บมาขายหมดนะคะที่ไชยบุรีเราท่านอาจจะเห็นนะคะเห็นไหมกระดงกระดาษเราบอกให้เอามาขายก็เอามาขายเห็นไหมคะ กล่องต้มขนมขายได้หมดนะคะเนี่ย เพื่อจะไม่ทิ้งนะคะเดี๋ยวนี้นะคะชาวบ้านจะใส่ใจ
เป็นสัญญาเก่าสัญญาเงินล้านสัญญาปุ๋ยสัญญาของเขาโจรผมได้โจททิ้ง
โอ้ยเอามาเลยค่ะเห็นไหมคะเอาไปทิ้งทำไม
ยิ่งเป็นราคา
ได้จูทิ้งครับ
กระดาษขาวดำนะคะเนี่ย
อย่าทิ้งเด้อท่านเด้อ
กิโลละ 60 บาท
นี่ละราคาละ
ผมโจททิ้งเมียโจททิ้งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
โอ้โห
ไม่ต้องฉีกค่ะ
แพงนะ
โอ้ยเป็นเนาะ
แพงนะฮะ นะฮะ
ไม่ได้ไม่ต้องฉีก
เป็นราคานะ
หลายปีครับ
ขอแต่เป็น
เก็บไป
โอ้โ
ปากกา
เป็นหลาย
ห
น้ำเงิน
ปีผมมาย่านคนมิจฉาชีพมันหลายคือมือนะครับ
ถ้าเป็นระบายสีเอาสีเทียนอะไรระบายดึงออก
ย่านเอา
ถ้าเป็นปากกาเขียนดินสอเขียนก็ไม่ต้องฉีกออก
สำเนาเก่าไปทิม เอาไปใส่นะ
ครับครับครับเสียดายเนาะ
นะคะเขาเรียกกระดาษขาวดำดึงแค่ปกออกแค่นั้นไม่มีเรียน
สำเนาเก่าบ่ได้จีกออกบาดเนี่ยไปเนี่ยไป ตับ
นะคะสมมติลูกเรียนหนังสือ
ครับ
สี่มือก็บ่แล้วจูทิม
ดึงแค่ปกออกถ้าเราเอามาเป็นเล่มเขาก็จะคิดราคากระดาษรวมให้เรา
เราตัดครึ่งหรือตัดสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วก็เอามาชั่งขายได้หมดท่าน
ถ้าเราดึงปกออกปกเป็นกระดาษรวมข้างในเป็นกระดาษขาวดำเห็นไหมคะ
คำมันตัดละสั่งเลย มันใส่บ่ได้ดอก
ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเลย
นะนั่นแหละนั่นแหละเสียดายเนาะ
ขอแต่เราคัดแยกถูกนะคะถามว่าอบตของเราเอาส่วนต่างมาจากไหนมันก็ได้จากพวกนี้นะคะ
กิโลอย่างต่ำเนี่ยประมาณ 4-5 บาทนะ
เห็นไหมคะแค่หมู่เดียวนะคะเนี่ย
ครับผม
นะครับ
ที่จริงบ้านแฝดบ้านนี้3หมู่บ้านนะคะเราซื้อแค่หมู่เดียวยังเยอะขนาดนี้ถ้า3หมู่มันจะเยอะขนาดไหนคะทีนี้ทั้งตำบลนะคะถึงมันจะได้กำไรหมู่บ้านละนิดละหน่อยแต่มันซื้อทั้งตำบล17หมู่บ้านมันก็เป็นภาพรวมที่กำไรมันก็ส่วนต่าง
แต่ถ้าเป็นกระดาษรวมเนี่ยมันกิโลละไม่กี่ตังค์
รพสตแถวตำบลผมหัน
ก็เยอะพอสมควร
เพิ่นเฮ็ดขยะบุญเนาะเพิ่นเก็บทีเดียวก็แล้วเลยนะได้เครื่องออกซิเจนไป3เครื่อง4เครื่องก็เซา
ค่ะ
ครับ
เลยหยุดไปจังซี่นะ
เป็นธนาคารเขาเรียกว่าเป็นผ้าป่า
เป็นผ้าป่า
ขยะบุญของห้อง
ใช่ใช่เป็นผ้าป่ารีไซเคิล
ครับ
ผ้าป่าแต่มันจะไม่
แต่ของเรานี่
เอาไปขายทีเดียว
ยั่งยืนเหมือนเรา
เป็น
เลยเนี่ย
ทำแบบนี้นะคะ
ธนาคารเลยของเรา
ไปซื้อเครื่องออกซิเจนแล้วเลยนะครับ
ถ้าเราทำแบบนี้มันได้สร้างความยั่งยืนนะคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ตอนแรกเราก็ทำแบบนั้นครับแต่ว่ามันทำแป๊บเดียวก็จบ
มันได้ความมั่นคงได้ความยั่งยืนนะคะ
มันไม่ยั่งยืนนะ
คือชาวบ้านก็จะคัดแยกขยะไปแหละรุ่นสู่รุ่นนะคะตลอดชีวิตนู่นแหละ
เคยทำแล้วก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงอะไรเนี่ย
เนี่ยเราก็ทำแล้วก็
นะคะ
ถวายให้รพสตไปแล้ว
คือเอาขยะมาเปลี่ยนเป็นเงินพูดง่ายๆนะคะ
หลายปีแล้ว
ใครเขาก็เอามานะคะ
เริ่มต้น ครับนี่ก็คือการ
มีอะไรอีกไหมคะที่จะถาม
ดูงานนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดนะก็ว่าพอเป็น
เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่กันเนาะ
ค่ะค่ะ
นะพอเป็น ไกด์นะครับให้กับในส่วนของท่านที่เข้ามาดูงานนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับสั้นๆนะครับนะเป็นคลิปจากทางอบต.ท่าค้อแล้วก็คณะของทาง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหลังจากที่ท่านดูงานเสร็จนะคะ
เหล่าพัฒนา
ขยะก็จะโดนแยกแล้วทีนี้นะคะ
นาว่านะครับ
ก็จะอยู่เป็นกองและลังก็ไปอยู่เป็นลังนะคะ สังกะสีก็อยู่สังกะสีขวดก็อยู่ขวดพลาสติกใสก็อยู่พลาสติกใสแล้ว เราพร้อมที่จะเอาขึ้นรถได้รถเข้ามารับไปแล้วนะคะ ถ้าปกติหน้าเวลานี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะนี่ไว้ให้ทุกท่านดูเฉยๆนะคะ
เบรกไว้เฉยๆครับ
เข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ปกติเสร็จตั้งแต่
นะคะ
9 โมงกว่าแล้ว
เราทำเร็วมากค่ะเร็วนะคะ เดี๋ยวนี้เราเข้าใจแล้ว การทำงานมันเร็วขึ้น
ครับรอคณะมาดูเฉยๆ
รอคณะมาดูนะคะ ค่ะแยกเรียบร้อยแล้วค่ะรถกระเป๋าก็รถก็จะมารับนะคะค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา จะขออนุญาต ลาพี่น้องไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะขึ้นแล้วก็จบเสร็จนะคะ